ในยุคปัจจุบันนะครับมีการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องมือถือกันเยอะมากนะครับเหตุผลเพราะว่ากล้องมือถือเองนะครับมีความละเอียดที่มากถึง โฟร์ เค แล้วนะครับอีกทั้ง frame rate ในการถ่ายวิดีโอเขาก็สูงด้วยนะครับสามารถรองรับได้ สามสิบ หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมก็มีเหมือนกันนะหรือบางตัวก็มีโหมด slow motion ซึ่งทำให้กล้องวิดีโอเนี่ยมีบทบาทมากขึ้นในปัจจุบันนะครับทำให้แบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับมีที่มาของวันนี้แหละที่ผมจะรีวิวของตัวนี้ก็คือว่าแบรนด์ PolarPro ครับเขาเป็นแบรนด์ที่ผลิตอุปกรณ์สำหรับการถ่ายวิดีโอระดับ production มืออาชีพเลย และชำนาญอยู่แล้วนะครับกลับมาทำอุปกรณ์สำหรับการถ่ายวิดีโอด้วยมือถือนะครับให้คนใช้มือถือเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอแบบมือโปรได้และรองรับการทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันระดับมืออาชีพด้วย สิ่งนั้นเรียกว่า PolarPro LiteChaser ครับเป็นอุปกรณ์สำหรับ iPhone สิบเอ็ด Pro และ สิบเอ็ด Pro Max ซึ่งจะมาทั้งเคสแล้วก็ชุด เอ็น ดี Filter รวมถึง grip ที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอแบบมืออาชีพได้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารายละเอียดของของแต่ละอย่างนั้นเป็นยังไง แล้วก็ให้ความสามารถเราในการถ่ายวิดีโอที่ดีขึ้นได้จริงๆไหมนะครับเรามาพิสูจน์กันครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่มีในชุดตัวนี้กันนะครับว่ามันมีอะไรให้มาบ้างนะครับอย่างแรกคือเรื่องของตัวเคสก่อนตัวนี้นะครับเคสเนี่ยเขาจะกันกระแทกได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เป็นยางมีผิวที่มันแบบพื้นผิว texture แบบสากๆนิดนึงเพื่อให้เราจับได้กระชับมือ อันนี้คือตัวเคสนะครับซึ่งการออกแบบตัวเคสเขาก็เรียกได้ว่าแบบแข็งแรงนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับเป็นเคสกันกระแทกแบบรุนแรงอะไรขนาดนั้น ความแข็งแรงของตรงขอบเนี่ยทำได้ดีมากนะครับแต่ว่าตรงด้านหลังเนี่ยจะบางลงนิดนึงนะครับช่วยให้เราเนี่ยจับได้ง่ายนะครับอันนี้ก็แลกกันกับเคสที่แบบเป็นประเภทกันกระแทกเนาะอันนี้คือตัวเคสครับแต่สิ่งพิเศษที่เคสเขาทำออกมาก็คือว่าเขาจะมีสล็อตสำหรับล็อกตัว เอ็น ดี filter ที่อยู่ในมือผมคือตัวนี้นะครับจะเป็นชุด เอ็น ดี filter เดี๋ยวผมจะพูดเรื่อง เอ็น ดี อีกทีนึงครับแต่ว่าอธิบายเรื่องตัวเคสก่อนตัวเคสของเขาเนี่ยจะมีตัวล็อกอยู่ สี่ จุดช่วยให้เราเนี่ยสามารถล็อก เอ็น ดี filter ไว้ แล้วก็สามารถใช้งาน เอ็น ดี filter ได้หลายแบบ ซึ่ง PolarPro เนี่ยมีหลายแบบมากเลยนะ มีทั้ง ซี พี แอล นะครับ มีทั้ง เอ็น ดี filter สำหรับถ่ายภาพ แล้วก็เป็น เอ็น ดี filter แบบ variable ที่ปรับความสว่างได้ก็จะมีอยู่ในชุดอันนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับตรงตัวเคสเขาเนี่ยจะออกแบบให้มีสล็อตสำหรับล็อก grip แบบนี้นะครับเป็น grip สำหรับล็อกเข้าไปอย่างนี้ฟึบ แล้วก็ สามารถที่จะถือได้สะดวก อ่าอย่างนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องตัว grip อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือเรื่องของความพิเศษตัวเคสมันซึ่งทำได้ค่อนข้างดีพอสมควร อย่างที่สองนะครับเป็นเรื่องของตัว เอ็น ดี filter ครับ เอ็น ดี filter คืออะไรนะครับ ในการถ่ายวิดีโอเนี่ยถ้าเราต้องการ motion blur เราจำเป็นจะต้องอใช้ shutter speed ที่มันสัมพันธ์กับ frame rate นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราใช้ frame rate ที่ สามสิบ เฟรมเนาะ shutter speed ต้อง หนึ่ง ต่อ หกสิบ ทีนี้ปัญหาของการถ่ายวิดีโอแบบกลางแจ้งก็คือว่าแสงมันจะจ้ามากนะครับเขาถึงต้องมีตัว เอ็น ดี filter หนึ่ง ตัวนะครับในการลดทอนแสงเพื่อให้ตัวแสงนั้นเนี่ยสัมพันธ์กับการตั้งค่าในกล้องของเรา อ่า นี่ก็คือต้องใช้นะครับ แล้วก็ เอ็น ดี filter เนี่ยจะเป็นแบบหมุนปรับได้นะครับ ตั้งแต่ สาม stop ถึง ห้า stop คือถ้าแสงแรงมากๆเนี่ยเราก็หมุนไป ห้า ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดแสงมันแบบ อ่า ยังไม่ได้เยอะมากก็หมุนไปที่ สาม อะไรเงี้ย สังเกตว่าตัวฟิลเตอร์เนี่ยจะมีความสามารถในการกรองแสงออกนะครับ จากเข้มไปสว่าง เนี่ยเราสามารถปรับได้เลย อันนี้คือ เอ็น ดี filter ครับ แล้วก็ข้อดีของ เอ็น ดี filter เนี่ยสีมันไม่เพี้ยนนะครับ คือเราสามารถใช้กับวิดีโอเราได้เลยนะครับ แล้วก็เอาวิดีโอไปเกรดสีอะไรเงี้ยในมือถือถือว่าโอเคมากนะครับ อีกอันนึงนะครับ จะเป็นตัว grip นะครับ จะทำงานร่วมกับเคส เดี๋ยวผมจะลองประกอบให้ดูนะครับ ก็คือมันจะเป็นแบบนี้ ในการถ่ายวิดีโอทั่วไปเราจะถือท่าแบบนี้ถูกไหม แต่ว่าถ้าเราต้องการประคองให้มันมั่นคง แล้วก็แข็งแรงนะครับ เราสามารถที่จะใช้ grip แล้วก็เราลองต่อ เอ็น ดี filter เข้าไปแบบนี้ มันก็จะเป็นชุดเซตสำหรับการถ่ายวิดีโอแล้ว เวลาที่เราถือเนี่ยเราสามารถประคองอย่างนี้ได้ แล้วก็เราสามารถที่จะเคลื่อนไหวตัวกล้องให้มันสะดวกได้มากขึ้นนะครับ อย่างนี้เลย แล้วเวลาที่ถือมือเดียว เราไม่ต้องห่วงว่ามันจะเอียงแบบนี้ เวลาที่เราถือปกติเนาะถ้าไม่มี grip เนี่ยมันก็ถือยากถูกไหม แล้วเวลาเราจับหน้าจอเนี่ยบางทีเรากลัวว่ามันไปโดนปุ่ม touch screen แต่ถ้ามี grip อย่างเงี้ยมันก็ถือเหมือนกล้องเลย แล้วเราก็สามารถทำงานได้ง่าย เวลาที่ปรับ เอ็น ดี ก็หมุนตรงนี้ อันนี้คือข้อดีของเขานะครับ ทีนี้ผมจะมาบอกเล่าแล้วก็รีวิวประสบการณ์ในการใช้งานจริงเจ้า PolarPro LiteChaser ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมดูรีวิวในตั้งแต่ต่างประเทศที่เขายังแบบกำลังจะเปิดตัวเนาะ แล้วก็สั่ง Import เข้ามา แล้วก็ลองใช้ดูจริงๆนะครับ สิ่งที่ผมได้จากตัวนี้นะ พูดถึงเรื่องการจับถือก่อน การจับถือเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่ผมตัดสินใจซื้อตัวนี้นะ เพราะว่ามันทำให้ผมถ่ายวิดีโอได้สะดวก เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเราไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีเคส ไม่มี เอ็น ดี filter ไม่มีอะไรเลย แบบนี้มันก็ถือลำบากอยู่นะ เพราะว่าเราอาจจะถือท่านี้ก็ได้อะเวลาถ่ายวิดีโออะอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าการถ่ายวิดีโอแบบจริงจังขึ้นมาหน่อยมันต้องการประคองอะแล้วบางทีเราก็ต้องดูมันด้วยว่ามันทำงานยังไงใช่ไหมครับทีนี้พอมันไม่มี grip เนี่ยมันก็ลื่นมือแล้วก็ไม่สะดวก อันนี้คือเรื่องแรกที่ผมอยากจะได้ก็คือไอตัวเคสมันมี grip อย่างนี้นะครับเนี่ยมันถือง่าย ทีนี้เรื่องที่สองเนี่ยที่ผมตัดสินใจซื้อเหมือนกันก็คือเรื่องของ เอ็น ดี filter ครับ คือ เอ็น ดี filter ในเคสของ iPhone นะครับหรือว่าเป็นกล้องที่เป็นมือถือที่เป็น Android นะมันมีหลายแบบครับบางตัวเนี่ยจะมีเลนส์ติดมาเป็นเลนส์ใหญ่ๆเลย แล้วก็มี เอ็น ดี filter เนี่ยเกาะด้านหน้าเลนส์อีกทีหนึ่งแต่ว่าความสะดวกคือมันดูเออกระเลิกไปหน่อยคือแบบมันจะดูใหญ่มากเพราะว่าเราต้องพกเลนส์ไปแล้วก็พกฟิลเตอร์ไปด้วย ซึ่งแบบนั้นผมพกกล้องดีกว่าใช่ไหมครับแต่ว่าในกรณีของ PolarPro เนี่ยเขาเข้าใจในการทำอุปกรณ์สำหรับมือถือพอสมควรนะครับเขาทำได้ดีตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านี้แล้วนะแล้วผมก็เออยังไม่ได้เปลี่ยนมือถือมาเป็น iPhone ใช่ไหมพอเปลี่ยนปุ๊บเราก็สั่งชุดนี้มาเลยเพราะว่ามันถ่ายค่อนข้างง่ายนะครับแล้ว เอ็น ดี filter เนี่ยเขาออกแบบมาให้มันบางคือมันบางมากมันมีพื้นที่แบบนิดเดียวแค่นี้ทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะติด เอ็น ดี filter ได้ติด grip ได้โดยที่มันยังไม่ดูน่ากลัวพอไม่น่ากลัวเนี่ยเราเอาไปใช้ในนอกสถานที่เนี่ยมันไม่ต้องเตะตาคนอื่นมากคือบางทีคนอื่นมองอุปกรณ์เราเนี่ยเราก็ถ่ายไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่หรือบางพื้นที่เนี่ยเขากลัวเราจะถ่ายแบบ commercial หรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะแบบไล่เราออกมาก็มีพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันดูสะดวกมากขึ้นเออแล้วก็เวลาเราปรับแสงให้มันสัมพันธ์กับ shutter speed ของเราเนี่ยเราก็แค่หมุนตรงนี้ครับ หมุนเหมือนกล้องเลยหมุนตรงนี้ก็คือโอเคแล้วนะครับมันใช้งานง่ายมากนะครับแล้วก็เรื่องของ grip เนี่ยยางมันก็เหนียวนะครับเราสามารถถือได้สะดวกอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พื้นผิวของตัวเคสเองมันก็ทำได้ดีนะครับที่สำคัญตัวเคสเนาะผมลืมพูดไปก็คือว่าถ้าเราไม่ถนัดที่จะจับแบบนี้นะครับเราสามารถไปเกาะตรงประมาณตรงกลางของตัวเคสได้อย่างนี้ก็ได้นะถ้าเราถนัดถือแบบแล้วแต่เราอะคือมันถือได้หลายแบบมากนะครับไอตัวเคสแบบนี้นะครับแล้วก็ตัว grip เองเนี่ยเขามีช่องสำหรับต่อชุดไฟเสริมมันมีเกลียวอยู่ข้างบนนะครับเราสามารถที่จะต่อชุดไฟเพิ่มได้หรือว่าเอาตัว grip ตัวนี้ไปล็อกกับขาตั้งก็ได้นะครับเนี่ยมันจะมีทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนคือต่อไฟข้างบนเพิ่มหรือว่าต่อเป็นขาตั้งเพิ่มก็ได้กรณีที่เราถ่ายคลิปวิดีโอนะครับอันนี้ก็สะดวกอีกแบบหนึ่งเหมือนกันซึ่งการใช้งานจริงนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ผมทำถ่าย motion blur ใช่ไหมครับด้วยมือถือเนี่ยผมลองใช้ดูสิ่งแรกที่เราเจอเลยก็คือว่าสีมันไม่เพี้ยนคือตัว เอ็น ดี filter ที่ดีนะครับสีมันไม่ควรจะเพี้ยนเพราะว่าถ้าเพี้ยนแล้วเนี่ยบางทีมันแก้ไม่ได้อันนี้ก็ลำบากแล้วก็ เอ็น ดี filter เนี่ยเขาเลือก สามถึงห้า stop เนี่ยมันเป็น stop ที่ ลดทอนแสงได้เหมาะสมกับการถ่ายวิดีโอในตอนกลางวันอย่างเช่นบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นแสงแรงๆเนี่ยเราใช้ตัวนี้คือโอเคมากนะครับอันนี้คือข้อดีของมันเนาะแล้วก็เรื่องของภาพรวมของมันเนี่ยผมรู้สึกว่า PolarPro ทำออกมาได้ดีนะครับเพราะว่าเขาออกแบบให้สำหรับ professional อยู่แล้วมันต้องดูเท่พอดีไซน์มันเท่เนี่ยเรารู้สึกว่าเออมันอวดได้แล้วก็อย่างเช่นตัวยางที่คลุมตัว เอ็น ดี filter เองเนี่ยมันก็ดูดีนะครับเนี่ยผมใช้อย่างเงี้ยพกไปมันก็ ยังดูเท่อยู่นะครับถือว่าโอเคมากต่อมานะครับเป็นเรื่องของรีวิวในการใช้งานกับตัวแอปพลิเคชันที่เป็นการถ่ายวิดีโอแบบมืออาชีพนะครับอย่างเช่น Filmic Pro นะครับในตอนที่แล้วที่ผมพูดไปในการถ่ายวิดีโอแบบ motion blur ด้วยมือถือใช่ไหมอ่าพอใช้กับ Filmic Pro เนี่ยผมรู้สึกว่าแอปมันทำงานได้ดีกับตัวฟิลเตอร์เพราะว่ามันสามารถปรับทุกอย่างได้เหมือนกล้องปกติเป๊ะนะครับคือผมไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมจากกล้องใหญ่มาเป็นมือถือนะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับแล้วก็การจับถือทำได้สะดวกแล้วก็แอป Filmic Pro เองเนี่ยมีการ setting ค่าแล้วก็สีทุกอย่างเนี่ยทำงานได้ดีเพราะงั้นการใช้ เอ็น ดี filter ของ PolarPro เคสการถ่ายมือถือรวมกับตัวแอปเนี่ยเป็น workflow เดียวกันใช้งานได้ง่ายมากครับลองดูรีวิวหลายๆที่ก็ได้ยังไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้ครับสรุปสุดท้ายนะครับตัว PolarPro ชุดนี้มันเหมาะกับใครแล้วทุกคนควรจะซื้อมาใช้ไหมนะครับถ้าถามว่าทุกคนควรซื้อมาใช้ไหมผมก็บอกว่าไม่ควรหรอกนะครับคือควรเหมาะกับคนที่เน้นการถ่ายวิดีโอจริงๆจังๆนะครับก็คือเน้นเรื่องของ motion blur เน้นเรื่องของการถ่ายวิดีโอตอนกลางวันแล้วคุณอยากได้ footage ที่มันสวยจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ถ่ายวิดีโอเป็นอยู่แล้วก็คือแบบรู้เรื่อง shutter speed แล้วรู้เรื่องของการถ่ายวิดีโอที่แบบดีแล้วนะครับแล้วเรามาใช้มือถือเนี่ยมันสะดวกขึ้นเยอะนะบางครั้งเนี่ยเราไม่ถนัดที่ใช้กล้องใหญ่ๆอย่างข้างหลังอย่างเงี้ยมันพกยากใช้มือถืออย่างเงี้ยคือมันก็จบนะเพราะว่าบางทีเราไปนอกสถานที่แล้วเราแบบเราไม่สะดวกที่จะพกกล้องวิดีโอแบบมีเลนส์เทอะทะไปใช่ไหมพอใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับแล้วก็ติด เอ็น ดี filter setting ทุกอย่างเหมือนกล้องใหญ่เนี่ยเรื่องความคมชัดกล้องมือถือเนี่ยมันเหลือเฟืออยู่แล้วครับแต่ว่าเรื่องของการกรองแสงด้วยการใช้ เอ็น ดี filter ยังไงก็ต้องใช้อุปกรณ์เสริมนะแล้วอุปกรณ์เสริมที่มันมีขนาดเล็กแบบนี้ผมหาไม่ได้แล้วนะครับเพราะส่วนใหญ่ผมเจอมาเนี่ยมันต้องเป็นเลนส์แยกมาเป็นชุดอุปกรณ์แบบอลังการงานสร้างซึ่งไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะงั้นคนที่ทำคอนเทนต์วิดีโอนะครับแล้วอยากจะถ่าย footage ด้วยมือถือแล้วมันออกมาสวยๆใช้ PolarPro อ่า LiteChaser ตัวนี้ค่อนข้างโอเคนะครับอ่าแล้วก็ลองไปดูวิดีโอรีวิวในต่างประเทศด้วยก็ได้ครับผมรู้สึกว่ามันใช้งานง่ายมากแล้วก็ราคาไม่ได้สูงเกินไปครับสำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับแล้วกำลังสนใจ PolarPro LiteChaser นะครับผมดีใจด้วยเพราะว่าเมืองไทยมีขายแล้วนะครับขายที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตอนนี้ที่ผมเห็นมีร้านเดียวคือร้านเทพแกดเจ็ตนะแต่ว่ารุ่นที่ผมได้มาตอนนั้นนะผมสั่ง Import เข้ามาเลยนะครับก็คือเป็นรุ่น Pre-order แต่แรกราคามันจะสูงหน่อยเพราะว่ามันมีค่าส่งแล้วก็มันมาพร้อมกับชุดฟิลเตอร์เยอะๆแบบนี้นะครับก็จะมีพวก ซี พี แอล แล้วก็มี เอ็น ดี สำหรับถ่ายพวกภาพน้ำตกเป็นเป็น เอ็น ดี สำหรับการถ่ายภาพโดยเฉพาะเลยก็เดี๋ยวรีวิวกันอีกทีเพราะว่าตอนนี้ไปไหนไม่ได้เนาะ ตอนนี้ก็อยากจะสรุปว่าสำหรับ PolarPro LiteChaser นะครับตัวนี้เหมาะกับคนที่อยากจะถ่ายวิดีโอจริงจังจริงๆนะแล้วก็อยากได้ขนาดที่มันเล็กมันมีแค่นี้จริงๆมีแค่แบบตัวฟิลเตอร์แล้วก็มี grip จับอะไรเงี้ยขนาดมือ ก็เหมาะครับสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์จริงๆจังๆผมก็แนะนำว่าให้ลองหามาใช้ดูนะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะครับ สงสัยในเพิ่มเติมในเรื่องของ PolarPro LiteChaser นะครับ ลองคอมเมนต์ถามดูได้นะครับ ที่ Photo School Thailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube ครับ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามรีวิวในตอนต่อๆไปด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ